บ่ลงทะเบียนนะอันนี้ฮะมันก็เป็นไปซี่นะ
มีเธอว่าเฮาเติมเงินบ่เข้าเนาะไปทางห้านเพิ่นละบ่ล่ะ
กะสบายดีและกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง YouTube ของบ่าวนะอ่ะมื้อนี้ก็จะได้พา พ่อแม่พี่น้องมา รับเบิ่งรับชมทางบ้านน้องอุทัยพี่น้องเนาะเพราะว่ามามื้อก่อนนั่นก็บ่พ้อน้องเพิ่น เพิ่นไปเก็บแมงดักแด้พี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นอยู่บ้านอยู่เรือนหรือบ่เนาะ ไปกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาเบิ่งมาชมกันเนาะ ตอนนี้ก็ทางบ้านเพิ่นนี่ก็ยังอยู่ในการก่อสร้างอยู่ ทางบ้านน้องอุทัย ยังก่อสร้าง ห้องน้ำเรือนครัว ปรับหน้าดินบัดนี้สิเทพื้นบ่อ้ายมัน
ยังปัดเมียน
โอ้
ก็แล้วที่เท
ก่อผนังสาบแล้วพุ่นน่ะเนาะ
บ่ก็แล้วที่เท
โอ้บ่ได้บ่ได้สาบบ่งานนี่
กราบ
เพิ่นก็ยังบ่ได้เทพื้นเนาะ มาเลาะชมเบิ่งทางบ้าน น้องอุทัยเพิ่น เพิ่นก็เกาะต่อเติมใหม่ ที่ว่าเฮ็ดห้องครัว ห้องน้ำบ่เนาะ เพราะว่าทางบ้านน้องเพิ่นนี่ก็ เพิ่นขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาเกาะอีกบัดนี้ ก็สิประมาณนี้เนาะเป็นหลังใหม่ตัวนี้ ทางเรือนหลังใหม่เพิ่นตัวนี้ มันก็จะเป็นหลังเก่าเพิ่นไปทางนี้เนาะ โอ้ ตอนนี้ก็เต็มเดินได้เนาะเครื่องเพิ่นนี่ พี่น้องเอ้ยก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้องมา ทาง น้องอุทัยเพิ่นพี่เนาะขึ้นมาลมทางน้องอุทัยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ทางอ้ายก็กินข้าวอยู่เนาะ เพิ่นเอิ้นกินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะเซิร์แซ่บมากินข้าวเที่ยงกับหยัง โอ้ปิ้งปลา ฝนตกบ่ได้ไปหาก้านกบก้านเขียดบ่ทางนี้ ได้เยอะบ่ โอ้ทางบ้านเฮาบ่ได้มีได้
เป็นจังได
เนาะ บ่ว่าหยังก็เบิดแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นเพียงว่าเติมบ่ได้มันบ่เข้า
โดย สบายดีเด้อแม่เด้อ
เออสบายดีลูก
เป็นจั่งใดฝนสิตกบ่
จักโหดก็โตนี่สิไข่
ฝนสิตก ฝนสิตกแล้วง่วงอยู่หิวนอนแบบสิ ปวดกระตนกระโตคนเฒ่าแม่นแท้เด้
ได้จังว่าเติม
เป็นเป็นหยังโทรศัพท์เป็นหยังนะ
โทรศัพท์มันเติมได้ไหม
สัญญาณบ่มีบ่จัก แอปพลิเคชันไม่สามารถโทรวางดับเครื่องดู
ดับเครื่องแล้วโทรออกเอาออกอันนี้นะ
โทรศัพท์น้องอุทัยเป็นหยังน้อ
ปิดปิดเครื่องแม่นจักห้านาทีจะเปิดเครื่อง
ให้อ้ายเบิ่งให้
แม่น
เติมบ่ได้
เบิ่งดู เอาให้อ้ายเบิ่งให้ดู
โอ้ เทครุ่นเทคโนปิดเครื่องก่อน บางทีได้
ปิดเครื่องจักห้านาทีสี่ห้านาทีจะเปิดใหม่
โดย
เป็นวานแนวกดบ่เงินน่ะบ่เห็น
โอ้ บ่เห็นเงิน
บ่เห็นยอด
แล้วก็เติมบ่ได้เลย
แม่มันเบิดมื้อนี้เราก็เติมบ่ได้
สัญญาณบ่มีจักนะ
มีเต็มอยู่
เป็นหยังน้อ แต่เก่าน่ะเติมง่ายอยู่เนาะ
แม่
ลองเปิดเบิ่งอีกดู ลิ้นลายมันฮ้อนบ่
ที่แม่
บ่
ยังบ่ลิ้นฉันติกลุ่มเติมอยู่เนาะ
มันมักหลอก
โอ้ คิดว่าบ่ได้อยู่เฮือนคิดว่าออกไปหาอยู่หากินอีกแล้วนะ
มาแล้วได้น้อยหนึ่ง
เฮ็ดปวกไปหามื้อนั้นเห็นเก็บกับน้องละตีผู้เชียงออกหลายแท้แถวนี้ฮะ
นุ้ย นุ้ยนุ้ย
ดินแถวนั้นมันดินทรายเด้
โอ้
มันได้ยังเนาะ
หมาเพิ่นว่าชื่อนุ้ยนี่
อยู่
ชื่อม่วนแท้
มันเอายัง
กินขนมนั่นน่ะ
เอาขนมภายนอกไปกินเนาะ
อืมหมาตัวแม่ใช่ไหมจังน่ะบ่
โดย
ได้พันธุ์งามแท้ ขอเขาเจ้าบ่
ขอน้ำเขามาเลี้ยงเลี้ยงยากลูกเอ้ย
แม่น ยากได้เลี้ยงหมา
เลี้ยงหมานี่
เพื่อสิใหญ่โอ้ย
เพื่อจะง่ายแล้วบ่ได้มันง่าย
ใช่แหละบ่ได้
ดูสิแล้วหากระทิงกระต้อยอยู่ฮะ มันไปโลดมันเลย
เออเปิดเครื่องก็ โดนหลีเนาะ รุ่นนี้สิมักเป็นแบบนี้เลยโทรศัพท์
วานนี้มาเติมกดเข้าแล้วมันบ่ขึ้นยอดเงิน
เบิ่งให้
เอาให้ง่ายเบิ่งให้ดูโทรศัพท์
เออให้มันรีเซ็ตก่อนรีเซ็ตเครื่อง
หมอดไว้ซะก่อนไหม
โอ้
นั่นแหละลิ้นอยู่บนมือบนเวท
เติมบ่เข้า หากระขูดวันนี้บ่คือเดี๋ยวนั้น
มันก็ขูด
จังน่าจังลองเติมเบิ่ง เป็น มันเป็นหยังเนาะ
นั่นหมอนี่เพิ่นเห่าบ่ได้กินเห่าเห่าหายอ่อน
เด้ นั่นใหม่เดี๋ยวรอมัน
ก็สิขึ้น
ถ้าต้องแบบบ่ใส่ใจมันถ้าใส่ใจมันโอ้ยรำคาญ
ยับแม่ยับแม่ ให้ชูในนี่เพิ่นเอ
เพราะว่าเรารอให้มั้นเปิดเครื่องเองแบบบ่ต้องสนใจมัน
โดด
น้องอุทัยกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
นี่
เนี่ย
โอ้ ฮ้อนเลยโอ้ยแดดแล้วบัดนี้เนาะ
แดดฮ้อนบ่แล้วก็จุแล้วก็ตกอีกแล้วนี่บ่ายอันค่ำ
ไก่แต่พัดลมบ่ได้แล้วเอ้าก็ดอกจังว่าค่ำๆพุ่นบ่จักเลยแดดได้นี่
มันลงก็
ได้แล้ว
พี่น้อง
ฮอด
แม่น
บ่โทรก็เลขออกหมดเลย
อ้าว
เป็นน้ำซิมว่าเจ้าใช้ซิมละเก้าอยู่มันคือเป็นอันนี้วะ เบิ่งอ้ายเบิ่งไหม
ให้อ้ายเบิ่งให้ดู
มันขึ้นแบบนี้
เบอร์เจ้าเซฟอยู่บ่ เบิ่งโทรศัพท์ให้น้องอุทัยพี่น้องเอ้ย
ไม่ลืมเอาไว้แล้วบ่เลยก็
เบอร์มันก็บ่เห็น
เบอร์มันลืมแล้วเพิ่นนะ เฮาบ่เปิดนั่นก็ได้บ่จ๊ะ มีแต่โทรไปศูนย์นะแบบสิเนาะใช้บัตรบอกเลขมาเบิ่ง
เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้า
ห้าสามโต ศูนย์เก้าแปด ห้าสองโต สองเจ็ดสามห้า
แปดห้าสองแล้วบ่หยังก็
แปด ไม่เก้าหนึ่งห้าแล้วก็สามโตแล้วก็ศูนย์เก้าแปดห้า
แปดห้าสองบ่
แปดห้านะสองโตแล้วก็มาใส่สอง
อืม เบิ่งบัดนี้
ยังบ่ครบเลย
โหลดโหลดแอปตัวนั้นมา
อืมก็ได้
แอปมาถ่ายเอาสแกนเอาเลย มันสบายเติมเทื่อสิบพันเดียว ลอง ปิดเครื่องแล้วก็ถอดซิมออกคันบ่ได้ก็แม่นเปลี่ยนซิมใหม่ให้เขาลงทะเบียนให้เลย ตะกี้มันก็มีบอกได้ลงทะเบียนเบิ่ง บ่มีนะ แต่ก่อนนี้มีเบอร์แล้วก็ติดนะ
เออแต่กี้มีแต่ในหลังนี่
บอกลงทะเบียนหนึ่งเจ็ดแปดบ่ตะกี้
แม่
เฮาก็พิมพ์ไปเองเลยเดี๋ยวนี้บ่ได้ แต่บ้านเฮาเขายังเข้าไปแบบพวกพนักงานเขาเข้าไปอั่น เฮ็ดให้เราได้ ไปลงทะเบียนฉันก็เข้ามาศูนย์เขาในเมืองพี่แหละ
โทรศัพท์เราบ่ได้ นี่แหละ เป็นไป
จิ้มซิมมันออกแล้วจะเฮ็ดอีกก็บ่ได้ ลองเบิ่งลองเบิ่งอีก เดี๋ยว
เอาออกใส่ใหม่เพิ่น
เดี๋ยวสิถามเพิ่นเพิ่น
ให้น้องหลิ
อันนี้นะเด็กน้อยลิ้นโอ้ยมักเป็นเข้าไปตั้งค่า
ให้น้องหลิ มื้อน่ะมันตั้นวันใดนี่เราออกมานอกให้น้องหลิ เป็นเลย
เข้าไปตั้งค่าบ่หยังอิหยังเนาะ ไปทางอื่นก็มี เด็กน้อยเขาลิ้นเขาบ่จักเลย เขาไปมั่วนะ
หน่วยนะก็ย้อนเพิ่นนั่นแหละซิมจนหลอก ดับปึ๊บ
ดับแล้วก็แล้วก็บ่ได้แล้วก็ได้ทายาว่าเฮ็ดให้
แทงครับบ่ล้มบ่
ได้เท่าไหร่
อันนี้
โอ้ยล้านปลาย
สิถือถือกลัว
ล้านปลายก็ใช้ดีเลยแหละ
หากใช้บ่ค่อยคือบ่ค่อยมีปัญหาปานใด
อันเงินทอนนะมันใช่มันบ่มีปัญหาดอก
ช่างเพิ่นก็ตัดกระเบื้องอยู่เนาะพี่น้องอาจสิอ่อนอัวแหน่จักหน่อย อ่ามาเช็ค โทรศัพท์ให้น้องอุทัยมีรหัสน้องอุทัยบาดนี้
<laughs> นี่นะห้องรหัสเด้อ
ถ้าบ่ใส่น้องก็หลิ
เข้าไปเช็คเบิ่ง
อ่าเจ้าลองเติมเลยน้องละเติมเลย
เติมเข้าเบิ่งเด้อ
ลองเติมเลย
มันขึ้นอยู่บ่อันน่ะนั่นน่ะ
เดี๋ยวเราลองกดเบิ่งก่อน
กดเบิ่งเงินก่อน
ถ้าเรากดแบบนี้มันสิมีเบอร์ขึ้นแต่อันนี้มันบ่มีมันก็บ่ได้คือกัน
โอ้ซิมตายบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
ย้านอยู่
ฮะ
ซิมตายไปสิ
หรือว่าเราบ่ได้ลงทะเบียนแล้วเขาเจ้าระงับบ่จักเนาะ
เบิ่งอ้ายสิลองเข้าเบิ่งตั้งค่า
ทางห้างเพิ่นตั้งให้เราเลยเราเฮ็ดบ่เป็นเราอะตั้งให้เราเบิดเลยเรา
เออ
มีแต่ไปซื้อซิมใหม่เด้อบัตรเจ้าจะพาเอามา
ไฟฟ้าเพิ่นยังบ่ได้ต่อเข้าบ่
ยังนี่เอาเดินแต่สายเขายังบ่ได้
อ๋อเดือนแต่สาย
เดินสายซิ
ก็เบิ่งอยู่เขาซิมเขาเบิ่งระเบิดซิมซิม
นี่คือมียอดเงินอยู่นี่
บ่มี
เนาะ
เป็นหยังเนาะเป็นไปได้
เนี่ยเฮ้ยมีอยู่เงิน
เงินก็คือว่ายอดเงินสองสิบแปดพัน
บัดเรากดเบิ่งมันก็บ่ได้
สองพันแปดร้อยเงินสองพันแปดร้อยไป
มันล็อกไว้บ่จ๊ะ
อันนี้นะเฮาลิ้นเฟซลิ้นหยังบ่ได้บ่ล่ะ
ได้เขาได้เฟซแต่ว่าเติมน่ะบ่ได้
เออเติมเงินเข้าบ่ได้
บ่ได้กดเบิ่งก็บ่ได้
โทรเข้าหาศูนย์เขาเจ้าเบิ่ง
โทรก็บ่ได้
โทรไปเบอร์ได้ข้อยบ่รู้ศูนย์แต่เก่ามันก็ถอดซิมหรือว่าดับเครื่องก็ได้โลดได้แต่เก่านะเงินก็ยังอยู่เนาะบ่ลงทะเบียนนะอันนี้ฮะมันจะเป็นไปซินะ
มีเธอว่าเฮาเติมเงินบ่เข้าเนาะไปทางห้านเพิ่นละบ่ล่ะเอามีแต่ไปไปห้านเขาเจ้าก่อนเพิ่นก็เนาะ
แต่ห้านนะก่อนอยู่หลักแปดมันบ่
บ่อยู่ทางตลาดสวรรค์ไซศูนย์ใหญ่
อ๋อ ไกล
อยู่อยู่หลักแปดนี่บ่ได้บ่
ได้อยู่
อืมได้อยู่กับแม่หลักแปดนี่แหละล่ะ
ให้เพิ่นเบิ่งในหลักแปดให้ถ้าบ่ได้ก็มีแต่เข้าศูนย์หั้นแหละ
แม่ แม่น
ไผก็ใช้ซิมธรรมดาให้แล้วก็เขาก็บ่ได้อันลงทะบอกทะเบียนหั้นนะมันก็ยากเนาะ
ว่าสิเขาเอาเข้าเบิ่งเงินเลยค่ะอ้าวเป็นจั่งใดล่ะแต่เก่าเรากดขึ้นแล้วมันสิมีเบอร์ขึ้นมานำ
อ๋อ
อากาศ
มักเป็นเนาะมักมีปัญหา
ตัวนั้นน่ะมันล็อกเบิดเข้า YouTube ก็บ่ได้เข้าเฟซก็บ่ได้แต่ว่ากดเข้าเติมน่ะได้
โอ้
เงินนั้นเรากดเข้าตั้งว่าห้าสิบพัน
เสียชื่อเนาะ
โทรศัพท์เหลือ
<laughs> เหลอให้มันเย็นก่อนนางลองพักเบิ่งก่อนเจ้าลองพักเบิ่งก่อนเด้อ
หมอดมึงดู
จะลองพักเบิ่งก่อน
โทรศัพท์มันเป็นแบบนี้
จะลองพักมันแม่น
หมดปะไว้ซะก่อนนะหึงเติบจึงนั่นอุ้ยเห็ดบ่เป็นนั่น
มันเหลอมันร้อน
เป็นแบบนี้แม่เอ้ยเมื่อวานเรากดเบิดมื้อ
อันนี้บ่ได้หมอดแล้วเอาจนบดมือบดเว้นโยมันก็บ่ไหวแล้วแต่คนก็ยังอยากตายแล้วเนาะ
แม่นมันร้อน
ว้าว
ลองพังเบิ่งสักพักหนึ่งให้เพิ่นนั่นแล้วจั่งค่อยกดกวดเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
นั่นได้บอกได้ก็บ่ฟังก็มันเป็นแล้วไปจังได๋เฮ็ด
บ่มันก็มักเป็นแหน่
มาเป็นในโทรศัพท์ว่าสิแล้วเฮาใส่เพี้ยนเฮาเฮ็ดเป็นเวลาก็บ่เป็นบ่มันก็บ่เป็นหยังดอก
ก็ธรรมดาแม่น อืม
ฮอดยามโทรจังโทรฮอดยามลิ้นก็ลิ้นเล็กน้อยแล้วก็ปะ
อ่าพักผ่อนก่อนแล้วก็ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนฮะปล่อยมันก่อนโทรศัพท์จั่งซั้นอ้ายก็สิได้ขอตัวกลับแล้วบัดนี้
โดย
โดย
สบายดี
โดยสบายดี
สบายดีลูก
โอ้ยมาเอาบัตรก็บ่ได้แม่เอ้ย
เอาคือว่าในนั้น
เมื่อยเขาว่าพังเบิ่งทิศหน้าอีกหัดเพิ่นนัดนะมื้อนี้
ใช้โทรมา
มันเน็ตบ่มี
โอ้ยมาเลยได้หาเดียวกันนั่นนะ
คุยบอกมันเน็ตบ่มีโทรมาเห็น
โอเคพี่น้องเอ้ย ก็ มาเบิ่งมาลบน้องอุทัยเพิ่นเนาะโทรศัพท์เพิ่น มัน มีปัญหาขัดข้องเล็กน้อยพี่น้อง ก็ทางเฮาก็สิได้ขอตัวกลับแล้วบัด โอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็จะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี